คือจริงๆต้องบอกว่า ทุกคนมีความประทับใจนะครับกับพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วนะครับคือท่านทรงงาน ที่ผมเชื่อว่ามนุษย์ทั่วไปไม่สามารถทำได้นะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดนั้นก็ได้แต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านทำเพื่อคนไทย นะครับแล้วก็ทำเพื่อเราทุกคนเพราะอยากจะเห็นเราทุกคนอยู่สบายนะครับอยากจะเห็นประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับ ท่านก็เลยทำนะครับคือถ้าไม่มีท่าน ทำงานอย่างนั้นในวันนั้นเนี่ยก็คงไม่มีพวกเราทุกคนในวันนี้เราคงไม่สบายกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราตัวผมเองเนี่ยผมระลึกถึงท่านเสมอนะครับแล้วก็ใช้เอาคำสอนต่างๆที่ท่านเคยพูดไว้เนี่ยเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน นะครับมันน่าเสียดายนะครับบางที เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนในโรงเรียนสมัยนี้ไม่ได้รู้จักนะครับไม่ได้ซึมซับในสิ่งที่ท่านทำเหมือนสมัยรุ่นผม นะครับก็จริงๆอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆท่านทำเพื่อเรามา ถ้าไม่มีท่านก็คงไม่มีพวกเรา ครับจริงๆงานชิ้นนี้เนี่ยตอนแรกผม จริงๆเป็นงานที่พระเจ้าอยู่หัวที่เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยผมสนับสนุนอยู่แล้ว นะครับแต่เมื่อได้มาเห็นงานจริงๆเนี่ยเนื้องานจริงๆแล้วก็ความตั้งใจของอาร์ติสต์นะครับที่ทำ นะครับ ผมเชื่อว่าผมอยากให้ทุกคนได้เห็นความยิ่งใหญ่ความอลังการของ งานชิ้นนี้เพราะมันเป็นอะไรที่ คุณไม่มาเห็นเองคุณไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าเขาตั้งใจทำขนาดไหนทุกๆครั้งที่ทุกๆเม็ดทุกๆหน่วยที่เขาทำเนี่ยมัน ดูยิ่งใหญ่แล้วมันมีความ เจตนาดีมีความ บางอย่างที่เข้าไปฝังอยู่ในรากวิญญาณตรงนั้นจริงๆนะครับอยากให้มาเห็นกันจริงๆว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันทำแล้วมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง ครับจริงๆงานนี้เนี่ยมันเป็นการรวบรวมนะครับ ผลงานชิ้นโบแดงของทุกคนเกี่ยวกับในหลวงแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่รักท่านแล้วก็อยากจะเห็น งานประเภทนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการรวบรวมจริงๆแล้วก็อะไรที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนนะครับมันจะอยู่ในงานนี้นะครับก็เลยอยากจะเชิญทุกคนเนี่ยมาดูความยิ่งใหญ่ ความอลังการของงานนี้กันนะครับที่ Emporium ซึ่งผมเชื่อว่าจะเกิดวันที่ 14 พฤศจิกา อยากจะให้มากันเยอะๆนะครับแล้วก็ มาเห็น มาดูนะครับอย่างน้อยมารำลึกมาเห็นภาพมาซึมซับบรรยากาศมาดูว่าเขาทำอะไรเพื่อในหลวงกันบ้าง อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับมาดูทาง 3D Mapping ด้านนอกของ Emporium นะครับซึ่งอาจารย์ทีเป็นคนทำขึ้นนะครับ จริงผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่พอได้ดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆ แล้วก็ผมว่าสุดยอดจริงนะครับอาจารย์ทีจะชื่นชอบในเรื่องของ ลายกนกลายไทยต่างๆนะครับซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่เราอยากจะให้ทุกคนได้ดูจริงๆว่าลายไทยเนี่ยมันมีความสวยงามขนาดไหน ไม่อยากให้ทุกคนลืมลายไทยนะครับแล้วก็มาดูความตั้งใจของอาจารย์ทีว่า ทำได้ยิ่งใหญ่อลังการมากน้อยแค่ไหนครับ